それがマイナスで三世けどでえぐれたこと探せ探せ太陽がなそばはえとのそうそうせんといまかけの俺と空がかとならせあば全部埋めて十のよか攻めに許すなどないさまわれ踊れほぼ全部極めが入らせパッパララララリプリキの
แก วางแผนอะไรไว้กันแน่ ก็ไม่รู้สินะ คิดจะทำเป็นใครซื้อไปถึงไหนกันฮะ แกเป็นคนปล่อยข่าวหรือว่าลีออนน่ะแอบมีส่วนเกี่ยวข้องลับหลังกับราชรัฐใช่ไหม แองเจลิก้า สงสัยคนอื่นโดยไม่มีหลักฐานเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องดีเลยนะ หน่อย เหมือนแกจะสนิทกับมาร์ควิสเฟรมตันน่าดูเลยนี่นะ แกน่ะมีเหตุผลอะไรถึงขั้นต้องเขี่ยลีออนทิ้งกันแน่ฮะ นี่คุณขอมาหาฉันถึงที่นี่เพราะถามเหตุผลแค่นี้เองอย่างนั้นเหรอคะ โกรธมากไปจะกลายเป็นแค่อีโง่เอานะ แกคิดอะไรอยู่กันแน่ฮะ ที่จะก่อสงครามจริงๆหรือไง ไอ้พวกที่แพ้ลิออนคนเดียวอย่างพวกแกน่ะจะทำอะไรได้ ยกยอปอปั้นท่านวีรบุรุษใหญ่เลยนะ ถึงจะเป็นช่วงเวลาแป๊บเดียวแต่ฉันน่ะสังเกตท่านไว้เขาอยู่เหมือนกันนะ ลักษณะท่าทางอย่างกับคนธรรมดาไม่มีผิด อาจจะมีจุดน่าสนใจอยู่บ้าง แต่สำหรับอัศวินแล้วถือว่าด้อยกว่าคนธรรมดาซะอีกค่ะ ก็แหม มันจริงไม่ใช่เหรอ อัศวินที่ไม่สามารถสังหารคนได้ในเวลาที่ทำศึก ไม่ต่างกับพวกไร้ค่าหรอกนะ น้อย เจ้าผู้รับใช้นั่นก็ต้องเกี่ยวข้องกับไอเทมที่หายสาบสูญแน่ว่าไหม ยิ่งฟังแต่คำสั่งของเขาอยู่ด้วยแล้ว ช่างไม่รู้จักเอาอาวุธสงครามสุดแกร่งมาใช้ให้เกิดประโยชน์ซะเลยนะ นี่แกแค้นพวกฉันมากขนาดนั้นเลยเหรอหืม คุณจะไปเข้าใจอะไร คุณเข้าใจความรู้สึกเจ็บปวดของฉันไหม คุณเข้าใจความรู้สึกเจ็บปวดของพลเมืองที่เด็กพ่อแม่ครอบครัวถูกฆ่าตายหรือเปล่าล่ะ เป็นฝ่ายโจมตีพวกฉันคนเดียวแท้ๆ อย่าคิดว่าได้รับการยกโทษนะ โลกสวยจังเลยนะแม่คุณ เหรอ ดูเหมือนยังไม่เข้าใจอะไรจริงๆสินะ ราชวังน่ะคิดถูกแล้วที่ตัดสินใจให้แกนะแลกเปลี่ยนที่นี่ สิ่งที่แกจำเป็นต้องรู้น่ะ หยุดแค่นั้นแหละค่ะ ท่านแองเจลิก้าหืม เชี่ยอะไรวะ อัศวินของราชอาณาจักร พวกแกคิดทำอะไรน่ะ ไม่ดีเลยนะคะ ที่ใช้กำลังกับองค์หญิงเฮอร์ทรูดเนี่ย เป็นถึงบุตรดยุคกลับไม่สัมมาคารวะเลยนะ เอาล่ะ เชิญทางนี้ค่ะ เข้าใจแล้ว อัศวินหญิงกำลังร่วมมือกับมาร์ควิสเฟรมตัน อาจจะตั้งแต่แรกแล้วก็ได้ฮะ นี่พวกแกคิดจะเอาจริงอย่างนั้นเหรอ คราวนี้ฉันจะเอาให้ราชอาณาจักรโคฟาดนั้น จะต้องจมกองเลือดเลยล่ะค่ะ จากนั้นฉันก็จะทำให้ทวีปแห่งนี้จมไปเลยคอยดู และถ้าคิดว่าจะห้ามได้ก็ลองดูสิ แองเจลิก้า หลักฐานเต็มตาเลยขนาดนี้คงแถไม่ได้แล้วล่ะนะ ไม่อยากเชื่อเลยนะว่าวีรบุรุษนั้นลับหลังแล้วอาจจะมี something เกี่ยวข้องกับประเทศอื่นได้เนี่ย ดูเหมือนว่าจะพบจดหมายเป็นหลักฐานมากมายของเขาในห้องด้วยล่ะนะ ไอ้เฮียนั่นมันทรยศราชา ว่าแล้วมันแปลกๆ แค่จะเขี่ยฉันให้ตกกระป๋องเนี่ยเล่นใหญ่น่าดูเลยนะหืมอย่าได้ใจให้มันมากนักนะไอ้กบฏโอ้ยเหี้ยสัตว์เจ็บแม่สัตว์เจ็บชิบหายกูจะจำหน้ามึงไว้เหี้ยกูจะระเบิดบ้านมึงดูเหมือนว่าแกจะกระทำชั่วลับหลังไว้เยอะเลยสินะ เตรียมใจไว้เถอะ ว่าการไต่สวนอาจจะเข้มงวดกว่าเดิมหืม เจนน่าเหรอเป็นไปไม่ได้ที่จะมีพวกเอลทำอะไรกับฉันตอนนี้ นั้นคราวนี้คงเป็นฝีมือพวกนั้นสินะ แกทำให้สถาบันของเราต้องเสื่อมเสียชื่อเสียงไปตายซะไอ้คุย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคิดจะพลิกจากหน้ามือเป็นหลังตีนอีกแล้วหรือไงฮะเอาจริงมันก็ไม่มีเหตุผลที่ฉันต้องกระทำอะไรขนาดนี้ด้วยซ้ำ คุณลีออน หืม สบายมากน่าให้ตายเถอะไอ้โลกเกมจีบหนุ่มเซ็งเคร่งชิบหายเลย เจอแล้วฉันได้ยินมาว่าในท้องพระคลังของราชอาณาจักรมีอยู่ด้วยเหมือนกันแต่ไม่นึกเลยว่าจะวางสเปะสปะขนาดนี้ มาควิสช่วยยกสิ่งนี้ให้ฉันได้หรือเปล่าคะวัตถุชิ้นนี้ถือเป็นของมีค่าอย่างมากเลยนะครับ แค่ความคิดของผมเพียงคนเดียวคงทำอะไรไม่ได้ฉันถูกขโมยขลุ่ยวิเศษกับดาบใหญ่ของเบลดันไปแล้วนะคะถือว่าเป็นข้อแลกเปลี่ยนกับส่วนที่เสียหายไม่ได้เหรอคะคำว่าถูกขโมยนั่นมันฟังดูไม่ดีเลยนะครับของพวกนี้ถือเป็นสมบัติทางราชอาณาจักรที่ได้รับมาต่างหากครับองค์หญิงอยากได้สมบัติชิ้นนี้จริงๆเหรอครับคุณจะเอามันไปทำอะไรเหรอครับ มันเป็นอะไรของเกราะยุคโบราณน่ะ มีทางอื่นนอกจากเอาไว้ดูเล่นอยู่ด้วยเหรอคะ ถูกของท่านนะครับ <laughs> องค์หญิงครับผมกำลังคิดจะสสานสัมพันธ์กับราชรัฐอยู่นะครับแหม ใจดีจังเลยนะคะผมกำลังคิดว่า จะทอดสะพานโดยการให้องค์ชายยูริอุสไปยังราชรัฐนะครับเขาเป็นคนรักของท่านพระแม่ไม่ใช่เหรอ ช่างเป็นเรื่องที่น่าอับอายครับผมอยากให้องค์ชายยูริอุสนั้นมีสำนึกเช่นเดียวกับองค์หญิงเฮอร์ทรูดเหลือเกิน ทีนี้ก็ขอเข้าประเด็นเลยนะครับพวกเรากำลังจะเตรียมยกดินแดนส่วนหนึ่งให้กับราชรัฐอยู่ครับอยากฟังรายละเอียดจังเลยค่ะราชรัฐเองหากสาวไปถึงต้นตอเดิมก็เป็นครอบครัวสายเลือดเดียวกับราชวงศ์โฮฟาร์ดครับผมเลยคิดว่าจะใช้โอกาสนี้สานสัมพันธ์อย่างจริงจังยังไงล่ะครับเรื่องไม่เป็นเรื่องจะบอกให้พวกฉันหยุดก่อสงครามข้อยกดินแดนให้นิดหน่อยอย่างนั้นเหรอครับท่านเฮอร์ทรูดเหมือนจะไม่ยอมเข้าใจสถานการณ์ของราชอาณาจักรสินะครับต่อให้ยกดินแดนไปก็ไม่ถือว่าเป็นปัญหาแต่อย่างใดครับสถานการณ์เหรอคะ ดินแดนที่เกิดสงครามระหว่างราชรัฐ อันที่จริงแล้วมันเป็นจุดที่ราชอาณาจักรนั้นไม่ได้ควบคุมโดยตรงครับกล่าวอีกในนึงก็คือแม้ว่าจะเป็นดินแดนของราชอาณาจักร แต่ที่ดินไม่ใช่ของราชวงศ์โดยตรงนั่นเองครับ อย่างนี้นี่เองอย่างนี้นี่เองมีเกาะลอยฟ้าของตระกูลมาร์คเกรฟฟิลด์ด้วยสินะ แต่ยังไงซะถ้าไม่ใช่อาณาเขตของพวกคุณก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะยกให้อยู่ดี หากพวกเขาไม่ได้รับการสนับสนุนจากราชอาณาจักรของเรา การต่อต้านจากขุนนางชั้นชนบทกันก็จะไม่ได้ความร่วมมือหรอกนะครับ อย่าบอกนะครับว่าทางราชรัฐนั้นไม่สามารถต่อกรกับเศษสวะพวกนั้นได้ กล้าพูดดีไม่เบาเลยนะคะ ฉันจะไม่บอกว่าทำไม่ได้ แต่พวกคุณจะได้ประโยชน์อะไรด้วยอย่างนั้นเหรอ องค์หญิง ไอ้พวกขุนนางชนบทสำหรับอาณาจักรแล้วถือว่าเป็นตัวเกะกะนะครับ หืม จะว่าไปแล้ว มาควิสเฟรมตันกับตระกูลฟิลสังกัดคนละกลุ่มกันสินะ ดังนั้นการสมรู้ร่วมคิดในความขัดแย้งภายใน ดูเหมือนว่าในราชอาณาจักรจะไม่มีการดำเนินใดๆเรื่องนี้สินะ ก็ได้ค่ะ ฉันเอาด้วยคุณ หากส่งองค์ชายยูริอุสมาเป็นลูกเขย ฉันจะรับสิ่งนี้เป็นของขวัญในงานเฉลิมฉลองแล้วกัน ช่างเป็นการแลกเปลี่ยนที่ยอดเยี่ยมไปเลยครับ เมื่อราชรัฐเป็นฝ่ายชนะแล้ว เราจะเข้าไปเป็นคนกลางเจรจาสงบศึก ซึ่งผมคิดว่าจะกลายเป็นเรื่องราวอันน่าจดจำเลยล่ะครับ ได้ค่ะ เอาชื่อของฉันเป็นประกันได้เลย โง่เง่าซะจริง ทำสีหน้าอย่างกับคิดว่าตัวเองนั้นยื่นข้อเสนอได้เจ๋งสุดๆไปเลยนะ สำหรับเด็กผู้หญิงตัวคนเดียวอย่างฉัน มันช่างเป็นเรื่องง่ายได้เหมือนกับลูกไก่ในกำมือเลยต่างหากล่ะ <laughs> เสร็จกู นอกจากนี้กรณีที่ท่านไวเขาบอลฟาดเป็นอย่างไรบ้างคะ รับ Lost Item ไว้มาเป็นเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ เกราะที่ชื่อว่าพาร์ทเนอร์และเกราะที่มีชื่ออวดดีอย่างไอโรแกน ตกอยู่ในน้ำมือของพวกเราเรียบร้อยแล้วครับ หากไวเขาบอลฟาดไม่อยู่แล้ว ยิ่งเป็นโอกาสดีกับราชรัฐ และถ้าหากท่าทางของเจ้าผู้รับใช้พวกนั้น เจ้าพวกนี้ไม่มีทางที่จะควบคุมเรือเหาะนั้นได้เองแน่ ราชอาณาจักรโฮฟาดนั้นได้ทำให้ไพ่ตายของพวกเขานั้นไม่สามารถใช้การได้อีกต่อไปแล้ว นั่นเหรอคะ เพียงเท่านี้ราชอาณาจักรของท่านมาควิสก็เป็นอันว่าสงบสุขแล้วสินะคะ วันนี้จะได้ถูกเรียกว่านายรัฐมนตรีชักจะเข้าใกล้ขึ้นมาแล้วสินะคะ แม้แม้แม้เรียกผมว่านายกรัฐมนตรีก็ออกจะเกินตัวไปหน่อยนะครับ โกหกทั้งเพ ทั้งที่ตั้งใจจะให้เป็นแบบนั้นตั้งแต่แรกอยู่แล้วชัดๆ อย่างแกน่ะคงต้องพยายามหนักเพื่อไม่ให้ตระกูลเลสแกรฟขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีได้ แต่เพราะเหตุผลนี้เลยทำให้ฉันนั้นบรรลุเป้าหมายได้สำเร็จ ขอบใจมากนะไอ้นายกโง่ หมายหมายถึงมันนะหมายหมายถึงมัน ฉันจะส่งจดหมายไปยังราชรัฐโดยด่วน ผมก็จะรีบทำการเช่นกันครับ เราด้า เธอจะแค้นพี่สาวโง่คนนี้ก็ได้นะ นานๆฟ้าราชรัฐฟานอส ไอ้ของชิ้นนี้ส่งมาจากองค์หญิงอย่างนั้นละครับ ได้ยินมาว่าเป็นไอเทมสำคัญเลยนะครับ วัตถุชิ้นนี้ อย่าบอกนะว่ามันคือ lost item เหมือนจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ได้ยินมาว่าเจอในท้องพระคลังของราชอาณาจักรนะครับ แหม แขนขวาชุดเกราะโบราณ ก็ผมอยากให้องค์หญิงช่วยส่งของที่มีประโยชน์มากกว่านี้จังเลยนะครับ ป่านนี้แล้วยังไม่มีการลงโทษอัศวินนอกรีตนั่นอีกเหรอ ขืนพูดจาลบหลู่องค์หญิงอีกฉันจะไม่ยกโทษให้แกแน่ก็ก็ผมไม่ได้ตั้งใจจะมีจดหมายจากองค์หญิงด้วยครับ อืม น่าน่านี่อย่าบอกนะว่า มามีอะไรงั้นเหรอ ท่านอัศวินดำดำ ไม่สิท่านอดีตอัศวินดำมีความพร้อมที่จะสละชีวิตหรือเปล่าครับในฐานะของอัศวินฉันคือไอ้แก่งำเหงือกที่จะตายไปแล้วนะหากจะต้องไปช่วยองค์หญิงฉันก็ยอมจะทำทุกอย่าง ดีมากครับงั้นก็ผมขออธิบายให้ฟัง วัตถุชิ้นนี้คือชิ้นส่วนโบราณไม่สิมันคือชิ้นส่วนของเกราะซึ่งเคยมีตำนานอยู่ครับ แม้แต่ในราชวงศ์ก็มีเพียงบางส่วนเท่านั้นที่ทราบว่าเป็น Lost Item ครับ ช่างเป็นของขวัญที่วิเศษอะไรเช่นนี้องค์หญิงเฮอร์ทรูดได้ปฏิบัติหน้าที่เพียงพอแล้วครับเพียงเท่านี้องค์หญิงเฮอร์ลดาเซราฟานอสน้องสาวก็จะไม่มีศัตรูอีกต่อไป มันสามารถเอาชนะไออัศวินนอกรีตนั้นได้จริงอย่างนั้นเหรอครับมีความเป็นไปได้เพียงพอที่เอาชนะเลยล่ะครับและที่สำคัญ อัศวินนอกรีตตอนนี้ดูเหมือนว่าจะถูกประเทศแม่มันหักหลังอยู่นะครับโดยจะไปกักขังอยู่สมน้ำหน้ามันจริงๆน่าเสียดายที่เราไม่สามารถหาข้อยุติบนสนามรบได้กับผมไม่เห็นจะเข้าใจความรู้สึกของนักรบเลยครับเอาเถอะแต่ด้วยเหตุผลนี้ทำให้ศัตรูของท่านเฮอร์ลดาหายไปแล้วหนึ่งคนครับ องค์หญิงและไอ้เบา ดูไม่ได้เลยนะบอลฟาดใช่วะเอ๊ะยูริอุสไงยูริอุสช่างมันเถอะหมายความว่าไงที่แกเป็นคนทรยศฮะก็ไม่ได้หักหลังอ่ะแค่โดนกล่าวหายังจะกล้าพูดเล่นได้อีกนะแสดงว่ายังสบายดีสิเนี่ยเออเอาละฉันจะให้แกเล่าทุกอย่างให้ฟังเลยบอลฟาดอะไรล่ะแกเนี่ยอยู่ต่อหน้าฉันนี่ทำกลางจริงเลยนะฮะ แกคิดว่าฉันจะมีความอะไรอาวรณ์กับประเทศที่ทำโทษให้ฉันยังไงกบฏอย่างนั้นเหรอฮะแกจำเอาไว้เลยนะสักวันฉันจะทำให้พวกแกจะต้องเสียใจภายหลังฉันคือชายที่ทำแล้วทำกลับไม่โกงเฟ้ยเฮ้ยไอ้นี่มันจะเปลี่ยนเรื่องของกูหน้าตาเฉยเลยอย่างนั้นเหรอ เอาละ partner กับโลแกนที่แกเป็นเจ้าของนั้นถูกอัศวินของราชอาณาจักรน่ะยึดไปแล้ว ซึ่งดูเหมือนว่าพวกเขานั้นจะใช้งานมันไม่ได้แต่ปัญหาก็คือนอกจากมีกลุ่มที่จะลงโทษแกแล้ว ก็มีกลุ่มที่จะปกป้องแกด้วยเช่นกัน ฉันเดาว่าแกน่าจะถูกเอาไปใช้ประโยชน์ในการต่อสู้ระหว่างกลุ่มขั้วอำนาจแต่ไม่ว่ายังไงฉันก็คิดว่าสถานการณ์มันต่างไปทุกทีเอาแต่จับว่าผมนั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนตำแหน่งตำแหน่งอยู่ได้เอาเป็นว่าผมไม่คิดว่ามันจะเพิ่งจะแปลกอะไรตอนนี้หรอกนะแล้วไงต่อบอลฟาดทำไมแกถึงได้หักหลังล่ะ คราวนี้ตั้งใจจะวางแผนอะไรกันอีกกูบอกว่ากูโดนใส่ความโว้ยมันมีคนที่จะจับฉันเข้ากรงเนี่ยว่ายังไงนะทำไมเอ็งถึงเพิ่งตกใจไฟเสร็จแล้ว แกคิดว่าคนอย่างฉันเนี่ยจะหักหลังอย่างนั้นเหรอ ถ้าฉันคิดจะหักหลังจริงๆ ฉันทำได้เนียนกว่านี้เยอะเลยนะ ก็จริงอย่างที่แกพูด อย่างแกคงทำได้ดีกว่านี้ และปกติทำเรื่องทำให้อีกฝ่ายรังเกียจด้วยซ้ำ แกเนี่ยมีความไว้วางใจแบบไหนกับตัวฉันกันฟะ ไม่ได้ฟัง ถึงจะไม่เคยมีประสบการณ์ทำสงครามมาก่อนก็เถอะนะ แต่ฉันคิดว่าบรรยากาศมันก็เหมือนกับการทำสงครามเลยนะเนี่ยตอนนี้เนี่ย พวกเขามีประเทศที่เป็นปรปักษ์คล้ายกับราชรัฐอยู่อีกเพียบเลย ภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ หากเกิดสงครามกลางเมืองเข้าแล้วก็ ผมว่าราชรัฐต้องขยับตัวเป็นแน่ ฉันอดใจไม่ได้เลยที่รู้สึกว่ามันมีพลังงานบางอย่างที่แปลกประหลาดเกิดขึ้น คล้ายกับว่ามันบังคับให้เรื่องราวของโลกเกมจีบหนุ่มนั้นปรากฏซ้ำอีกครั้ง แล้วพวกที่มีความสามารถในการปรับตัวสินะ ปรับตัวพูดอะไรของแกน่ะบ่นคนเดียวน่ะ ฉันโดนจับตัวเอาไว้ไม่ค่อยรู้รายละเอียดเท่าไหร่หรอกนะ นี่ พาฉันออกไปหน่อยสิ ทำได้ที่ไหนล่ะ ฉันในตอนนี้อ่ะไม่มีอำนาจในการสั่งการหรอกนะ ใช้การไว้ได้เลยนะองค์ชาย เอาเถอะ ต่อให้เขาพาผมออกไปได้จริง น่าจะซวยกันพอดี แต่ก่อนอื่นผมก็มีข้อสงสัยอยู่นิดหน่อย ไอ้ขลุ่ยวิเศษนั่นเป็นไพ่ตายของราชรัฐ เนื่องจากมันมีพลังวิเศษเลยถูกราชอาณาจักรนั้นเก็บรักษาไว้อย่างเข้มงวด ในตอนนี้คุณเฮอร์ทรูดไม่มีอยู่แล้ว ราชรัฐไม่มีทางเคลื่อนไหวเป็นอันขาดแน่ๆ แต่ทำไมฉันถึงรู้สึกไม่ดีเลยล่ะ นี่ฉันพลาดอะไรไปหรือเปล่า แล้วด้วยท่าทีที่มีพิรุธของเฮอร์ทรูดยังกับว่าหาลู่ทางอื่นเพื่อให้เป็นไปตามเรื่องราวจริงๆเลยไม่ใช่เรื่องไงกันฮะ ไม่สิ ไม่แต่ลูกซิออนเองก็ไม่มีทางเอาชนะไพ่ตายของราชรัฐได้แน่ๆ โอ้นี่ จัง To be continue.
いいね、よくないね、君にとっては毒だね。いいね、よくないね、それでも飲むんだね。いいね、よくないね、二人の秘密だね、私だけ見ててね。まるで天使のように微笑む強めの限界だね。そして悪魔みたいにささやくあなただけの手羽耳が。